สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่องพีจุกจิกนะครับนะวันนี้เราจะมา ดูรถกันอีกแล้วรีวิวกันอีกแล้ว ขออภัยคนดูด้วยที่ทำไมถ่ายที่มืดยังไงครับ แบบไหนครับคือผมมารีวิวแบบที่มืดคือเราไม่มีบ้านคนนะ นี่ เราไม่มีบ้านคนนะนี่ก็จะเป็น FC ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิว รถเวฟอันนี้ก็จะเป็นเวฟ110ทั้งหมดเลยทั้งแก๊งเขาเลยเป็นเวฟ110สุดยอด ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
2,000 years later.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อสารวุฒิไอยชื่ออันวาครับ
อันวาอ๋อ
น้องอันวาครับ
Facebook
สารวุฒิอ้นบุตรครับ
โอเคก็คนดูก็ไปกดติดตามกดอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
ช่องเฟซเขา วันนี้พี่พาผมมาดูรถอะไรครับผม
110ครับ
110อีกแล้ว
ครับผม
โอเคคือ
110 2019
2019คือแก๊งเราจะเป็น110หมดเลย
ครับผม
ก็ดีนะแบบนี้ผมว่านะ
ครับ
จะมีไปไหนก็เป็นมีแต่110คือไม่มั่วนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกัน ช่วยอ๋อนี่นะ
ครับผม
เป็นสีแดงใช่ไหมพี่
ครับ
สีแดงนี่สีเดิมหรือเปล่าครับ
เน้นเดิมโรงงานครับ
เน้นเดิมโรงงาน ก็จะเป็นสีแดงตัดดำใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเบาะกันเลยดีกว่านะ โอเคเบาะครับผมจะเป็นเบาะของ
เอครับ
เอกนาทอง
ครับผม
เป็นผ้าเบาะสีแดงนะเข้ากับรถมากเลย
ครับ
อันนี้คือ ปากยังไงครับ ปากเรียบ
ให้บัตรเรียบครับให้ร้านบัตรเรียบให้ครับ
อ๋ออันนี้คือซื้อผ้ามา
ซื้อผ้าอย่างเดียวครับ
ซื้อผ้าอย่างเดียวก็ให้ช่างหุ้มเอง
ครับ ครับผม
กี่บาทนี่
ผ้านี้ก็180ครับ
180 บาท
ครับ
โอเคก็มาดูชุดบนก็จะเป็นเดิมๆหมดเลย
ครับผม
เดิมๆโรงงานครับ
เดิมโรงงาน
ข้างในสนาม ก็ประมาณนี้ นี่สีเดิมอะไรเดิมนี่มาดูชุดล่างกันเลย จาน
จาน
จานเจาะ
จานเจาะครับ
ของเวฟ110
ครับ ของ
กี่บาทนี่
170ครับ
170โอ้
ของเคเคอะไรครับ
อ๋อเคอะไรแต่งใช่ไหม
ครับผม
ขอบล้อ
ขอบล้อของ
โยโกฮาม่า
ครับ
สีแดง
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าแดงสดหรือว่าแดงแก้ว
แดงสดครับ
แดงสดใช่ไหมสวยมากเลยยางหน้าจะเป็นลายไฟ
ครับผม ครับผม
เบอร์อะไรครับ
ยางก็ อะไรเดี๋ยว
จะเป็นเบอร์อะไร
50 85ครับ
50 85 อ๋อสวยๆเลยนะ
ครับผม ครับ
โอเคฝั่งนี้เราเสร็จไปแล้วอันนี้คือโอ้ยข้างในเขาก็มีนะคนดูนะดูสิ ท่านผู้ชมดูสิผมยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ จีตูดเขาระวังนะ จะเป็นกอง
กองเลดครับ
เหล็กยาวนะโอ้
ครับผม
ใช้แบบยาวทั้งหมดเลยนะ
ครับ
กี่บาทได้กองเหล็กนี่
450ครับ
450โอเค ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเดิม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 หมดเลยนะ
ครับ
เนี่ยตอนนี้ผมต้องเดินกลับเลยเนี่ยนั่งลุกนั่งลุก <laughs> นี่ประมาณนี้แล้วจะเป็นท่อของ
โบครับ
โบ
ครับ
ท่อของโบพี่โบนั่นเองนะก็พี่โบดูอยู่ก็สามารถเป็นสปอนเซอร์ให้ผมได้นะครับผม <laughs> นี่จะเป็นสีดำ
ดำครับปกติ
ขอท่อเท่าไหร่ได้
คอท่อ28
28 28ออกเท่าไหร่
ครับ
ทราบไหมเนี่ย 28ใช่ไหมพอมันออกเนี่ยมันจะมี
ครับ 30
3 34 36 30ออกเท่าไหร่
ก็น่าจะ30ครับ
โอเคนี่ก็จะเป็นอาร์มนิว
3 นิ้ว
เท่าไหร่เนี่ย
1,200ครับ
1,200อันนี้ย่นหรือว่าเท่าเดิมหรือว่ายืด
ย่นครับ
ย่นใช่ไหมกี่นิ้ว
ย่นนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งอ๋อโชคจะเป็นโชคเดิม
ช่วงเดิมโรงงานครับ เน้นโรงงาน
โอเคก็ปลอดภัยไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะ
ครับผม
จะเป็นมือลิง มือลิงของ
มือลิง ของทั่วไปครับ
ทั่วไปกี่บาทได้
100ครับ
100แล้วก็สายเบรกอะ
สายเบรกก็100 120ครับ
โอเคเอาที่แดงๆคืออะไรอ่ะ
นะครับ
นี่แดงๆนี่คืออะไร ยาวๆแท่งแดงๆเนี่ย
อ๋อที่ยึดท่อครับ
ยึดอะไร
แต่มายึดไอ้นั้นครับ เพราะว่ามัน
อ๋อ โอเคโอเคครับผมก็จะเป็นดุมเดิม
สวยกว่า ครับ
ดุมเดิมนี่แท้สุดเลยใช่ไหม
ครับในโรงงานเลย
เงาวิบวับวิบวับเลยคนดู จะเป็นขอบของสีแดงเหมือนเดิม
ครับผม
ของโยโก้เหมือนเดิม
ครับข้างหลังก็ใหญ่สักนิด50 90ครับ
อ๋อข้างหลังก็50 90นะ
ครับ
โยโก้นะถ้า คนที่ ขายล้อโยโกก็สามารถสปอนเซอร์ให้ผมได้นะผมขาดล้ออยู่ตอนนี้โอเคมาฝั่งนี้ต่อ สแตน ขาตั้งข้าง
แนน ลีด220ครับ
เลท220โอเคก็จะเป็นอันนี้ก็เดิมใช่ไหม
เดิมโรงงานครับ
อ๋อขาตั้งคู่ก็เดิมนะ
เดิมครับ
นี่อาร์มเจาะซะด้วย
ครับอามเจาะ
อันนี้ คนใช้กันเขารู้นะ
ครับ
ว่าราคามันก็ได้อยู่นะ
ครับ
คนรักเท่านั้นที่ซื้อของแพงมาได้นะครับนะผมจะบอกคนดูให้โอเคมาสเตอร์ของ
สเตอร์ของพระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์
ครับ
หน้าหลังเบอร์เท่าไหร่
15 27ครับ
15 27
เน้นดันโล
เน้นดันโลโอเครู้เรื่องนี่ประมาณนี้นี่รอบๆคันก็จะเป็นประมาณนี้นะคนดูนะก็เป็นประมาณนี้เลยแล้วเราจะมาดูใต้เบาะกันว่ามีอะไรบ้างหรือว่ามีงูหรือว่ามีอะไรบ้าง <laughs> มาเรามาดูกันเลยเปิดเลย นี่ใต้เบาะก็จะไม่มีอะไรก็จะมีสาย น้ำมัน
ใช้น้ำมันครับผม
ทำไมเราต้องเปลี่ยนสายน้ำมันเพราะอะไร
เพราะ ของเดิมมันรูเล็กครับ
รูเล็ก
ครับ
อ๋อเอาเลยเป็น
แล้วก็เปลี่ยนเป็นของแต่งให้สวยงามด้วย
สวยงามด้วยให้แบบมันหายใจแบบโล่งถ้าเป็นคนก็หายใจแบบโล่งนะโอเคอันนี้คือถอดเพื่ออะไรที่ปิด
สวยงามด้วย ครับ ครับ อ๋อสวยงามครับ
สวยงามนะโอเคความชอบของเราก็ไม่เท่ากันนะคนดูนะก็ประมาณนี้เลย
ครับ
และท้ายก็ท้ายสุดเลยนะ ไม่มีอะไรมากนอกจากฟังเสียงเหมือนเดิมเช่นเคยมากันเลยลูกเป็นลูกอะไร
ลูก50 มิลในตอนครับ50 มิลเต็มระบบครับ
อ๋อเต็มระบบคือฝาก็ทำใหม่เซ็ตใหม่ทุกอย่างแยงอะไรใหม่ทุกอย่าง
ครับ ครับผม
แต่ส่วนมาก50 มิลเขาแบบไม่ค่อยแยงกันนะ
ครับ
แต่ว่าเราแยง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือง่ายๆ
อยากแปลกต้องแตกต่าง
อ๋ออยากแปลก็ต้องแตกต่าง แย่ด้าสุดยอดนะครับมา เรามาดูเสียงกันเลยว่ามันจะเพราะหรือว่าลั่นขนาดไหน เดี๋ยวเดินไปก่อน นี่เดินเบาประมาณนี้นะท่อของโบ้ครับผม มาจัดไปสักหนึ่งดอก โอเคครับ ปิดเลยครับ เมื่อกี้คือมีแถมให้ด้วยนะ
ครับผม
โอเคถ้ามีแถมก็พอมาก็ตัวใครตัวมัน <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเลยนะพี่นะ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์
ครับผม
กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ถึง700 ซับด้วยนะครับนะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายแล้วต้องแพ้ แหละครับผมว่าลาไปก่อนสวัสดีครับผม